อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
แตกหน่อดีมาก 1 2 3 4 5นะครับ หน่อสวย กบนิดหน่อยพอ มันจะได้มุดออกมาได้นะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์จะพามาปลูกหญ้าหวานนะครับ เพื่อเตรียมอาหารให้เป็นอาหารของตั๊กแตนปาทังก้านะครับ นี่นะครับหญ้าหวาน เห็นไหมครับ กำลังแตกยอดอ่อนๆเลยนี่เป็นถุงแบบนี้นะครับพ่อพงษ์ซื้อมาทั้งหมดก็5ถุงนะครับ เมื่อเช้านี้เอาไปปลูกที่สวนใหญ่แล้วนะครับ หมดไป2ถุงกว่าๆนะครับ ที่เหลือก็จะเอามาปลูกที่ บ้านนะครับ หาแซมตามบริเวณข้างๆบ้านนะครับ นี่บริเวณนี้นะครับ ที่พ่อพงษ์จะปลูกก็จะปลูกยาวไปนู่นเลยนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นซุ้มมันเบอรี่นะครับ ท่านผู้ชมนี่ครับ ตอนนี้พ่อพงษ์ก็จะตัดซุ้มนี้ออกนะครับ จะตัดตรงนี้ออก แต่ก่อนนี่จะเป็นซุ้มมันเบอรี่นะครับ ส่วนด้านข้างนี่ก็จะปลูกบัวดิน ดอกกระเจียว แล้วก็อีลอกเห็นไหมครับ อยู่นะครับ อันนี้จะเอาหญ้าหวานมาเสริมนะครับ นี่หญ้าหวานก็จะเป็นอย่างนี้แตกยอดพ่อพงษ์ยังไม่เคยปลูกนะครับหญ้าหวานนะครับท่านผู้ชมดู นะครับ แตกหน่อดีมากเลย ยังไม่เคยปลูกนะครับ แล้ววิธีการปลูกนี่ก็ไม่รู้ว่าจะปลูกยังไงนะครับพ่อพงษ์ก็จะปลูกตามภาษาของพ่อพงษ์นั่นแหละนะครับ การปลูกแบบนี้ไม่รู้ว่าจะผิดหรือถูกนะครับ เดี๋ยวก็ลองปลูกกันนะครับ เท่าที่ผมดูจากคลิป เวลาเขาปลูกกันนะครับ บางคนก็บอกว่า ให้เอาท่อนแบบนี้นะครับ นอนยาวอย่างเงี้ยครับนอนยาวนะครับ นอนยาวแล้วก็กบ แต่ว่าพ่อพงษ์จะปลูก เห็นไหมครับเนี่ยหน่อที่แตกเนี่ยครับพ่อพงษ์จะปลูกแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ แล้วก็เอาดินกบ หน่อยนึงอย่างนี้แหละ ปลูกง่ายๆนะครับ นี่ พ่อพงษ์ก็จะปลูกอย่างนี้นะ นี่แล้วก็กบดิน นะ ง่ายๆแบบนี้เลย นี่ครับ นี่พ่อพงษ์ก็ขุดหลุมนะครับ ขุดหลุมไม่ลึกนะครับ ท่านผู้ชม นี่นะ นี่ขุดหลุมนี่ เวลาขุดเราก็ขุดไม่ลึกนะครับ ขุดพอประมาณ นะ ขุดง่ายๆนะครับ นี่แล้วก็วาง นี่เวลาวางนี่ก็คือให้หน่อที่อยู่ด้านข้างเนี่ยออกซ้ายขวาแบบนี้นะครับ นี่ นี่ แล้วก็กบ นี่ไม่รู้มันจะเกิดให้หรือเปล่านะครับ อันนี้เราก็ ลองดูนะครับ พ่อพงเองก็ ไม่เคยปลูก อันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ปลูกหญ้าหวานนะครับ ปลูกไว้ให้ตั๊กแตนเตรียมอาหารในช่วงฤดูแล้งนะครับช่วงนี้หน้าฝน ก็ไม่รู้ว่า จะเกิดดีหรือเปล่านะครับน่าจะเกิดดีนะครับ ช่วงนี้มันได้ฝน นี่ นะ เดี๋ยวจะเอาหน่อที่ นี่ครับ โอ้อันนี้มันหน่อมันกลับด้านเลย <laughs> อันนี้มันกลับด้านเลย เอาไปวางอย่างนี้แหละครับเดี๋ยวมันก็คงมุดขึ้นมา เอาตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ไม่ซีเรียสปลูกง่ายๆนี่ ดูอันนี้ ยิ่งหน่อ นี่ ดูหน่อนี้ครับนี่ แตกหน่อดีมาก1 2 3 4 5นะครับ หน่อสวย กบนิดหน่อยพอ มันจะได้มุดออกมาได้นะครับท่านผู้ชม เนี่ยปลูกหญ้าหวานนะครับ เอาไว้ให้ ตั๊กแตนปาทังก้าอาหารตั๊กแตน นี่ดู นี่ ปลูกไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เมื่อเช้านี้ก็ ไปปลูกที่สวนใหญ่มานะครับเอาไปปลูกผสม แถวแถวป่ากล้วยนะครับ ถุงแบบเนี้ยนะครับ ซื้อมาทั้งหมด5ถุง ถุงละ50 บาทนะครับท่านผู้ชมถุงแบบนี้ นี่นะครับ นี่ปลูกสุดหมดแล้วนี่ครับ พ่อพงได้ปลูกสุดหมดแล้วนะครับนี่ พ่อพงก็จะปลูกบริเวณนี้แหละนะครับนี่ ยาวไปจนถึงนู้นนะครับนู่นข้างบ้าน นี่ครับหญ้าหวานนะครับนี่ก็ปลูกแล้วนะครับ นี่ก็ปลูกแล้วนี่ก็ปลูกแล้วครับนี่ เห็นไหมครับปลูกบริเวณนี้แหละ นี่ครับส่วนอันนี้เป็นหญ้าเนเปียนะครับปลูก ไว้ ขยายพันธุ์นะครับ นี่ ก็ได้ปลูกไว้ริมรั้วฝั่งทางโน้นก็มีนะครับ ตรงนี้ก็พ่อพงขุดหลุมไว้นะครับก็จะปลูกหญ้าหวาน นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมบริเวณนี้ก็จะเป็นอีลอกเห็นไหมของกิน ผักหวานป่า อีลอกครับ ต้นผักหวานป่า นี่นะครับนี่ อันนี้พ่อพงก็ปลูกนะครับเพิ่งปลูก นะครับ นี่ครับ เป็นหญ้าหวาน อันนู้นก็จะเป็น ทูนนะครับหรือว่าออดิบนะครับ อันนี้ก็เป็นดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งอันนี้จะเป็นซุ้มมันเบอรี่นะครับท่านผู้ชมนี่ คราวนี้พ่อพงจะเหลือซุ้มมันเบอรี่ไว้ทางนี้ ด้านเดียวพอนะครับส่วนด้านนี้ นะครับนี่ ซุ้มมันเบอรี่ด้านนี้นะครับนี่ พ่อพงจะเอาออกนะครับเพื่อว่าให้หญ้าหวานได้รับแสงแดดบ้างนะครับ เวลาเราปลูกหญ้าหวานไปแล้วให้มันขึ้นเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าหญ้าหวานเนี่ยชอบแดดหรือไม่ชอบแดดนะครับ ก็ปลูกไปก่อนให้มันเกิดก่อนนะครับ หรือว่าถ้าใครมีความรู้นะครับเรื่องหญ้าหวานก็ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วอยากจะแนะนำวิธีการปลูกยังไงก็แนะนำมาได้นะครับเพราะว่า เผื่ออนาคตพ่อพงก็จะได้นำความรู้หรือว่าเทคนิคในการปลูกหญ้าหวานเนี่ย ขยายเพิ่มนะครับขยายแปลงเพิ่มนะครับ ที่จะปลูกนะครับนี่ อันนี้ก็ซุ้มมันเบอรี่นะครับ ดีครับ ก็จะตัดออก นะ แต่ตอนนี้นี่ ยังสองจิตสองใจอยู่นะครับก็คือยังเสียดายอยู่เพราะว่ามันเบอรี่ตอนนี้ถ้าเกิดเราแต่งกิ่งเนี่ยมันก็จะติดผลเลยทันทีนะครับ นี่ก็ใจก็ยังไม่อยากตัดทิ้งเท่าไหร่ นะครับนี่ยังเหลืออีกหนึ่งถุงนะครับ ที่เราจะปลูกนะครับเพราะผมก็จะหาบริเวณที่จะปลูก หญ้าหวานนะครับมีริมสระนะครับริมสระทางโน้นก็มีอยู่ หลังบ้านนี่แหละนะครับก็คือ พื้นที่บ้านเราทั้งหมดนี่ก็1ไร่นะครับแต่ว่าก็พ่อพงส่วนใหญ่แล้วจะปลูกเต็มพื้นที่แล้วก็คือปลูกของกิน นะครับผสมผสานนะครับที่บ้านนะครับส่วนอีกสวนอีก5ไร่อยู่ทางนู้นนะครับที่ ไปทำสวนผสมผสานไว้ก็ปลูกกล้วยนะครับก็ทำปลูกทุกอย่างนะครับก็เอาหญ้าหวานเนี่ยไปลงแล้วนะครับเมื่อเช้านี้นะครับบางส่วนนะครับ อันนี้ก็คือเราจะเตรียมอาหารไว้ ให้ตั๊กแตนนะครับท่านผู้ชมนี่ เพราะว่าถ้าเกิดเราเลี้ยงเยอะขึ้นแล้วอาหารไม่พอ เราก็จะลำบากในช่วงนี้นี่ก็จะมีหญ้านะครับที่สวนเราเป็นหญ้าธรรมชาตินะครับหญ้าในสวนผสมผสานเนี่ย ยังเยอะอยู่นะครับท่านผู้ชมเมื่อเช้านี้ก็ไปถอนหญ้าแล้วก็ นำมาให้ตั๊กแตนกินดีมากครับท่านผู้ชม เป็นหญ้าธรรมชาตินี่แหละนะครับหลายๆหญ้าผสมกัน นะครับขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงพอเพียงด้วยนะครับสวัสดีครับ